สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวปืนของเล่น ดีเสิร์ทอีเกิ้ล ซึ่งปืนของเล่นกระบอกนี้ผมก็ซื้อมาจากแอป Lazada ราคาประมาณร้อยบาทนะครับ ในกล่องก็จะมีแมกกาซีนมาให้ด้วย ซึ่งพอเวลายิงก็จะไม่มีอะไรพุ่งออกไปข้างหน้า มีแค่ปลอกที่ยิงออกมานะ อันนี้แมกกาซีนแต่ยังไม่ได้ใส่ลูก ถ้าเกิดว่าใส่ลูกก็เวลายิงจะมีปลอกเด้งออกมาด้วย เดี๋ยวผมจะมาใส่ลูกแล้วก็จะมายิงให้ดูกันนะครับ แมกกาซีนก็จะบรรจุกระสุนได้หกนัด แต่ผมจะใส่ไปแค่ประมาณ สามสี่ นัดก็พอ นี่ใส่เข้าไป ใส่อีกนัดหนึ่ง นี่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้เอาไปยิงดีกว่า หันกล้องแป๊บ นี่เป็นไง โคตรหล่อ โคตรเท่ โคตรอันตราย นี่เป็นไง เพราะว่าเรายิงกระสุนหมดสไลด์ค้างด้วย โคตรสมจริง นี่เดี๋ยวยิงให้ดูอีกรอบหนึ่ง ใส่แมกกาซีนแบบเท่ๆ ชัก แล้วยิง เอาเฮ้ย ปืนไม่ลั่น ลืมปลด safety โอเค ลั่นละ Reloading ก็คลิปรีวิวปืนของเล่นในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Hey, you. You're finally awake.